นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาสิไปที่ชุด2ตัวล่างเนาะนะครับเป็นสูตรหลักของเรานะครับผมในเลขชุดนี้ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับมาหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10นะครับก็มี3สูตรนะครับหลักหน่วยก็3สูตรนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับในงวดนี้นะครับเราจะมาจับเป็นสูตรหลักนะสูตรหลักของเรานี้จะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเอาสิไปที่หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหลักเนาะไปที่สูตรที่1นะครับสูตรที่1นี่ก็มีเลขอยู่8ตัวนะครับสูตร8ตัวนะครับเนาะ สูตร8ตัวนะครับ การเดินตัวเลขนะครับในชุดนี้เดินถึง25งวดนะครับเนาะ25งวด นะครับผมแต่ว่าใน25งวดนี้มีสะดุด1งวด52แล้วก็ไปต่อนะครับไปต่อนะครับเลขชุดนี้เป็นเลขเรียงแต้มนะครับเป็นเลขเรียงแต้ม8ตัว90 1 2 3 4 5 6นะครับเรียงแต้มนะครับ8ตัวไม่มีอยู่เพียง2ตัวเท่านั้นนะครับในเลขชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาได้8 9 0 1 2 3 4 5มาที่เลข0นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ9 0 1 2 3 4 5 6นะครับผมสำหรับในสูตรที่1เนาะ9 0 1 2 3 4 5 6นะครับผมในชุดที่1นะครับต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ในชุดนี้ก็25งวดเหมือนกันนะครับ25งวด8ตัวนะครับในชุดนี้ก็จะมีบวก2อยู่ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่4ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก1ก็ได้เลข8ตัวนะครับในชุดนี้นะครับผมใน2ในเลขหลัก10ล่างนะครับเดินดีมากนะครับมีสะดุดเพียง1งวดสะดุดงวดเดียวกันเลยนะครับก็หลุดไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็เดินเข้าก็เข้าพร้อมกันนะครับนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็มาที่6 7 8 0 1 2 3 4นะครับ6 7 8 0 1 2 3 4นะครับในงวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับ6 7 8 0 1 2 3 4เอานะครับเนาะได้ตัวเดิมจะมาตัวเดิมหรือไม่นะครับสูตรที่2 6 7 8 0 1 2 3 4นะครับ เนาะต่อไปนะครับสูตรที่3สูตรที่3ก็คือเป็นสูตรที่ไม่หลุดละนะครับสูตรที่3ในสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับไม่หลุดนะครับ8ตัวเหมือนกันนะครับเนาะในเลขชุดนี้เรียงแต้มนะ8ตัวเรียงแต้มนะครับ8ตัวเรียงแต้มนะครับ25งวดไม่หลุดเลยนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้น ก็จัดชุดนี้ไปนะครับก็โอ้โหเข้าเต็มเลย02นะครับเนาะมาในความคาดหมายนะครับในงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมา90 1 2 3 4 5 6เรียงแต้มเหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะนะครับในงวดนี้ได้ไปที่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมสำหรับใน เลขชุดสูตรที่3นะครับ ทั้งหมดนี้3สูตรนะครับ3สูตรนะครับเอาเราไป3สูตรก่อนนะครับ ในสูตรที่4นั้นเป็นเลข4ตัวนะครับในสูตรที่4เป็นเลข4ตัวเดี๋ยวนะครับเนาะเราก็จะจับชุดใหญ่ก่อนนะครับจับชุดใหญ่ก่อนเอาตัวไหนที่มี4สูตรเราก็เอาตัวนั้นเนาะมี4นะครับ9มีไหม9 9ไม่มีนะครับเนาะมีตัวเดียว0นะครับ0มีไหม0มี1มี2 0มี2เนาะ1นะครับ1มี1มี1 2 3ตัวที่1ได้เลข1นะครับเนาะตัวที่1ตัวที่2นะครับเลข2มีไหม1 2นะ2มี2นะ2 2แล้วก็2นะครับ3มีไหม3มี3นะครับ3 3แล้วก็3นะครับ4มีไหม4มี4นะครับ4 4แล้วก็4 5มีไหม5มี2ตัวนะครับตัวนี้ไม่มี5เนาะ6มีไหม6มี6แล้วก็มี6แล้วก็มี6เพราะนั้นนะครับจะได้เลขไปที่5ตัวนะครับ0 1 2 3 4 6 1 2 3 4 6นะครับในหลัก10นะครับ1 2 3 4แล้วก็6 5ตัว5ตัวเนาะ ถ้าเรานะครับเอาสูตรที่4นะครับเอาสูตรที่4นะครับก็คือเป็นเลข5ตัวนะครับเลข5ตัวเนาะนะครับเขียนไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะงงนะครับ1 2 3นะครับตัวนี้ชนมาต่อไปสูตรที่4มีเลขอยู่4ตัวไปสูตรที่4นะครับสูตรที่4ตัวนี้นะครับเป็นสูตรเดินไปทีละ3แต้มนะครับตัวนี้นะครับเป็นเลขหลัก10ล่างนะครับ ใช้ครั้งที่2กับครั้งที่3หน่วย2 13หน่วย3ไม่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไหร่เดินไปทีละ3แต้ม4ตัวนะครับ2บวก2 2บวก8ได้0บวก0ได้0ก็ได้0ไปอีก3เป็น3ไปอีก3เป็น6ไปอีก3เป็น9ก็มาที่6มาที่8มาที่3มาที่2มาที่5มาที่1แล้วก็มาที่0งวดนี้นะครับเนาะครั้งที่2กับครั้งที่3นะครับหน่วย2เลข5 13หน่วย3ก็เลข6กับเลข2 5บวก6เป็น1 1บวก2ก็ได้3 3ไปอีก3เป็น6 6ไปอีก3เป็น9ไปอีก3เป็น2 3 6 9 2เอาละนะครับเนาะ3 6 9 2 4ตัวนะครับ3 6 9 2มีตัวชนกี่ตัวนะครับตัวชนนะครับ มี2นะครับ2 3แล้วก็6โอเคนะครับเราจะได้เลขหลักในหลัก10นะครับ ไป3ตัวนะครับก็คือ3 6 2นะครับ3 6แล้วก็2นะครับ3ตัวนี้นะครับ3ตัว ได้เลขหลัก10มาแล้ว3ตัวนะครับ3ตัว3 6 2เราจะลงสีไว้ก่อนนะครับลงสีไว้ก่อนหมายไว้ก่อนนะครับหมายไว้3ตัวนี้หมายไว้ก่อนนะครับหมายไว้3ตัวนะครับ3 6 2ไม่สวยเลยนะครับไม่สวยเลย เป็นเยิ้มๆยังไงไม่รู้นะครับ3 6 2อ่ะเขียนใหม่นะครับเนาะ เขียนใหม่เลยนะครับ เอา4สูตรนี้ชนเลยนะครับชน4สูตรอันนี้8ตัว8ตัว8ตัวอันนี้4ตัวชนออกมาแล้วนะครับได้เลข3ตัว3 6 2โอเคนะครับได้มาที่ตัวนี้เนาะนะครับ3 6 2 3ตัวต่อไปนะครับเนาะเราจะไปที่ หลัก10คู่คี่นะครับ เราจะไปที่หลัก10ล่างคู่คี่นะครับ หลัก10ล่างคู่คี่ในชุดนี้นะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับการประมวลผลนะครับก็ใช้หลักหน่วยบนนะครับ101 14 3ตำแหน่งนี้นะครับประมวลผลรวมกัน นะครับก็จะได้เป็นเลขคู่คี่นะครับตอนนี้ได้เลขคู่ นะครับประมวล2บวก5เป็น7 7บวก1ได้8ได้เลขคู่เลขคู่มาเลข9เลขได้เลขคี่เลข3มาได้เลขคี่เลข5มาได้เลขคี่เลข7มาเลขคู่เลข6มาเลข2เลขคู่เลข8มาเลขคี่เลข3มาเลขคู่เลข2มาเลขคี่เลข5มาเลขคี่เลข1มาในงวดล่าสุดนี้ได้เลขคู่เลขคู่มาก็คือเลข0งวดนี้ได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่นะครับในหลัก10เนาะในหลัก10ได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่ก็คือเลข0นะครับ ได้เลขคู่ได้เลข0นะครับ คู่นะครับได้เลขคู่ นะครับเป็นเลข0นะครับตัวนี้เป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลข0นะครับเพราะฉะนั้นนะครับโอ้ยแม่ง เพราะฉะนั้นนะครับเลขคู่มี2ตัวนะครับเลขคู่มี2ตัวก็คือ6กับ2เพราะฉะนั้นนะครับในเด่นหลัก10ก็จะมี2ตัว6กับ2เป็นเลขคู่นะครับ6กับ2ต่อไปนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยนะครับเราจะไปที่สูตรที่1นะครับหลักหน่วยไปสูตรที่1นะครับสูตรที่1หลักหน่วยก็คือตัวนี้นะครับ8ตัวนะครับเนาะ8ตัวเหมือนกันนะครับการประมวลผลก็แบบนี้นะครับ แล้วก็เดินสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดเนาะสูตรนี้นะ8ตัวนะครับ ในหลักหน่วยนะครับล่างนะครับไม่หลุดนะเป็นสูตรที่ไม่หลุดเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับเนาะจนมาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับมาถึงงวดล่าสุดนี้ นะครับ นี่นะครับ เดินยาวต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับในชุดนี้นะครับในวันที่ผ่านมาได้7 8 9 0 2 3 4 5งวดนี้นะครับเนาะนะครับได้ไปที่1 2 3 4 6 7 8 9หลักหน่วยนะครับ6 7 1 2 3 4 6 7 8 9ต่อไปนะครับ หลักหน่วยสูตรที่2นะครับเนาะ ในหลักหน่วยสูตรที่2นะครับเราจะใช้เลขมาครบ2ตัวล่าง ตัวนี้นะครับมาครบ2ตัวล่างสูตรนี้เดินยาวไม่มีสะดุด8ตัวนะครับ เป็นเลขมาครบ2ตัวล่างนะครับตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาได้8 0 2 3 4 5 6 7นะครับงวดนี้ได้4 6 8 9 0 1 2 3นะครับ4 6 8 9 0 1 2 3สูตรนี้2ตัวล่างไม่หลุดเลยนะครับนะครับใน ชุดนี้เราจะจับเป็นหลักหน่วยนะครับ นะครับต่อไปนะครับเราจะไปที่ หลักหน่วยล่างสูตร6ตัวนะครับนะสูตร6ตัว นะครับไปที่หลักหน่วยล่างสูตร6ตัวนะครับก็คือชุดนี้นะครับนี่เป็นหลักหน่วยล่าง6ตัวนะครับ เดินอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับ6ตัวนะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมามาที่ เลข2นะครับงวดนี้ประมวลผลออกมาได้2 3 4 5 6 1นะครับ ตัวนี้ บวก5นะครับตัวนี้บวก5ตัวสุดท้ายบวก5นะครับ บวก5เนาะ2 3 4 5 6 1นะครับ2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1นะครับ เอาละนะครับเนาะเราก็จะมาดูนะครับตัวไหนที่มันชน นะครับ1มี1นะครับ มี1มี2นะครับ3มีไหม3มี3นะครับ3 4มีไหม4มี4นะครับ 5ไม่มี6นะมี6เนาะมี6เพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้นะครับ ก็จะได้5ตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ได้3ตัว แต่ว่าถ้าสูตรนี้ชนนะครับก็จะได้5ตัวนะ สูตรนี้กับ5ตัวสูตรนี้ก็ชน5ตัวเหมือนกันนะครับเนาะ ถ้าตัวที่ชนถึง5ตัวนี่ตัวนี้นะครับเนาะเราเอาสูตรตัวนี้มาจับมันได้3ตัวแต่ปกติแล้ว3สูตรชนมันก็จะมีเลข ตัวที่เป็น4ตัวก็จะมี4นะครับมี4ตัวนี้นะครับมี4นะครับตัวที่4เนี่ยตัวที่ชน3สูตรแล้วมี4นะครับ แล้วก็มี1นะครับมี4มี1 1ก็มี3สูตร1 2 3นะครับ1 2 3 4ก็มี1 2 3นะครับ0นี่มี2 5ก็มี2นะครับ9ก็มีตัวเดียวเพราะฉะนั้น1กับ4นะครับเนาะ1กับ4 3 6 3 6 2 1 4นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ชนมาทั้ง3สูตรในชุดตัวนี้เนาะ นะครับ1แล้วก็4นะครับนี่นะครับเนาะ1กับ4เป็น5ตัวนะครับเป็น5ตัว นะครับ รวม5ตัวนะครับ3 6 2 1 4นะครับแล้วตัวนี้นะครับเนาะ2 3 4 6 1 2 3 4 6 1ตัวเดียวกันเป๊ะเลย ตัวเดียวกันเลยนะครับเนาะตัวนี้มี2ก็2ตัวนี้ นะครับ2 2 3 3 4 4นะครับแล้วก็6 6ก็6 1ก็1เพราะฉะนั้นเลขงวดนี้มีโอกาสเบิ้ลสูงมากนะครับถ้าเราจับคู่กันนะครับเดี๋ยวนี้มันจะได้25คู่นะครับได้25คู่แต่ในตัวนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ถ้าเป็นเลขคู่นะครับมันก็จะมี3ตัว6 2 4 6 2 4นะเป็นเลขคู่6 2 4นะครับถ้า6 2 4นะครับในเลขเด่นนะครับในเลขเด่น ในเลขเด่นเลขตัวที่มันเด่นจริงๆนะครับในตัวนี้ก็คือมีเลข6แล้วก็เลข4 2ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับในหลักหน่วยนี้นะครับเราจะปล่อยนะครับเราจะมาจับที่หลัก10หลัก10นี้นะครับเราก็จะเป็น6กับ4 2ตัว นะครับหลักหน่วยก็จะเป็น2 3 4 6 1 2 3 4 6 1นะครับ นี่นะครับจะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับเลขในวันนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง3ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจับ3เข้ามา อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะก็จะเป็น3 3 6 4แล้วก็2 3 4 6 1นะครับเจ้าจะตัดไป2ตัวก็คือ2กับ1 2ตัวนี้นะครับตัด2ตัวนะครับ2กับ1เอา3ตัวนี้นะครับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะจับคู่กันได้15คู่นะครับ จับคู่กันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือคู่ชุด2ตัวล่างนะครับเนาะ นะครับแต่ตัวที่เป็นเลขเด่นนะครับเนาะจะเป็นตัวนี้นะครับ 63แล้วก็36คู่เดียวชุดเดียว นะครับคู่เดียวชุดเดียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เด่นเลยครับเนาะ นี่นะครับเนาะคู่เด่นที่สุดเลย ก็คือ6336ในเลขเด่นทั้งหมดนะครับใน2ตัวล่างนะครับ เอาละครับ2ตัวล่างของเรานะครับเนาะจับมา15คู่นะครับเด่นไปที่2คู่6336ชุดเดียวนะครับ นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะ เลข3ตัวนี้มันมาในหลัก10เลยนะครับเลข3ตัวนี้มาในหลัก10ล่าง นะครับเลข6ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับเนาะเป็นตัวเด่นล่างก็คือ6เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเด่น6วิ่ง6ล่างนะครับ6ตัวเดียวนะครับในงวดนี้นะครับ6ตัวเดียวนะครับ ล่างต้องติด6ไว้นะครับมี6มีเลข6เอาไว้นะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับเนาะจะ6อะไรก็แล้วแต่ขอให้มี6ก่อนนะครับเนาะ6นะครับ อยู่หลัก10หลักหน่วยก็ว่ากันไปแต่ต้องยืน6ไว้นะครับสำหรับหลัก เลขล่างนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเราให้ไปที่6336ชุดเดียวนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเว็บไซต์นี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ